วันนี้เรามาดูความเร็วมหากาฬของบรรดาเหล่าขีปนาวุธ Surface to Air Missile อาวุธปล่อยสุดโหดของบรรดาชาติมหาอำนาจ ว่าพวกมันสามารถแหวกอากาศพุ่งเข้าสู่เป้าหมายด้วยความเร็วมหากาฬขนาดไหน ไปดูกัน เริ่มจากขีปนาวุธร่อน Cruise Missile 3M 454 Caliber จากกองทัพสหพันธรัฐรัสเซีย Armed Forces of the Russian Federation มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 3,550 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมัค 2.9 ต่อไปคือ BrahMos ขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงพิสัยไกล Long Range Cruise Missile กองทัพสหพันธรัฐรัสเซีย ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 3,669 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมัค 3 ต่อไปคือระบบขีปนาวุธทางยุทธวิธีความเร็วเหนือเสียงพิสัยใกล้ MGM 140 ATACMS Army Tactical Missile System กองทัพสหรัฐ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่เกิน 3,669 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือเกินมัค 3 ต่อไปคือขีปนาวุธร่อนยิงจากอากาศความเร็วเหนือเสียง HAWC Hypersonic Air Breathing Weapon Concept สามารถปล่อยจากเครื่องบินด้วยความเร็วสูงกว่า 5 มัค หรือเกิน 6,115 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปคือขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงที่สายกลาง ตงเฟิง 17 จากกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน People's Liberation Army ที่ถูกออกแบบมาเพื่อหลบเลี่ยงระบบป้องกันขีปนาวุธจากฝ่ายตรงข้าม เพราะมีวิธีการร่อนที่คาดเดาได้ยาก เริ่มเข้าประจำการในปี 2019 ทำความเร็วสูงสุดเกิน 5 มัค หรือเกิน 6,115 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปคือขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียง ซิงคอง 2 Experimental Hypersonic Wave Rider Vehicle ทำการทดสอบโดยสถาบันการศึกษาด้านอวกาศและวิทยาศาสตร์แห่งประเทศจีน China Aerospace Science and Technology Corp สำเร็จในปี 2018 โดยได้รับการออกแบบให้บินด้วยความเร็วเหนือเสียงสูงกว่ามัค 6 หรือเร็วเกิน 7,338 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว และมันยังสามารถควบคุมทิศทางได้อย่างแม่นยำ ทำให้ระบบป้องกันขีปนาวุธในปัจจุบันนั้นทำการสกัดกั้นมันได้ยากมาก ถึงแม้ว่าขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงซิงคอง 2 นี้ จะยังอยู่ในขั้นทดลองก็ตาม และมันยังสามารถปรับแต่งให้ติดตั้งหัวระเบิดนิวเคลียร์ได้ในอนาคตอีกด้วย ต่อไปคือขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงจากกองทัพสหพันธรัฐรัสเซีย BrahMos 2 Hypersonic Cruise Missile Air Launch Cruise Missile Anti-Ship Missile Land Attack Missile Surface to Surface Missile สามารถยิงจากอากาศต่อต้านเรือหรือใช้ในภารกิจโจมตีภาคพื้นดินได้ ขีปนาวุธร่อนยิงจากอากาศ ALCM ด้วยความเร็ว 8 มัค หรือ 9,784 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันนี้เรามาดูความเร็วเครื่องบินรบรุ่นต่างๆ ในมุมมองบุคคลที่ 3 ว่าพวกมันจะเร็วขนาดไหนกัน เริ่มจาก Bell Boeing V-22 Osprey เครื่องบินขนส่งทางทหาร Military Transport and Cargo Aircraft ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 565 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปคือเครื่องบินขนส่งทางทหาร Lockheed C-130 Hercules ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 590 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปคือ Lockheed Martin F-35 Lightning II เครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 Fifth Generation Fighter ที่เป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีล่องหน Stealth Fighters ที่เป็น Multi-Role Combat Aircraft ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 1,975 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ Mach 1.6 ต่อไปคือเฉิงตู J-20 Mighty Dragon เครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 Fifth Generation Fighter ที่เป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีล่องหน Multi-Role Stealth Fighters ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2,130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ Mach 2 ต่อไปคือซูคอยซู57 Felon เครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 Fifth Generation Fighter ที่เป็นเครื่องบินขับไล่ Stealth Multi-Role Fighters ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2,130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ Mach 2 เช่นกัน ต่อไปคือ Lockheed Martin F-16 Fighting Falcon เครื่องบินขับไล่หลายบทบาท Multi-Role Fighter Aircraft ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2,178 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ Mach 2.05 ต่อไปคือ Lockheed Martin F-22 Raptor เครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 Fifth Generation Fighter ที่เป็นเครื่องบินขับไล่ครองอากาศ Stealth Fighter ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2,414 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ Mach 2.25 ต่อไปคือ Grumman F-14 Tomcat เครื่องบินขับไล่ครองอากาศสกัดกั้น Interceptor Air Superiority and Multi-Role Fighter ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2,485 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ Mach 2.34 ต่อไปคือ Sukhoi Su-27 Flanker เครื่องบินขับไล่ครองอากาศ Multi-Role ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ Mach 2.35 ต่อไปคือ General Dynamics F111 Aardvark มันเป็นเครื่องบินแบบแรกที่สามารถพับปีกลู่ไปด้านหลังได้ ที่เป็นเครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิด Attack Aircraft Strategic Bomber ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2,655 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ Mach 2.5 ต่อไปคือ McDonnell Douglas F-15 Eagle เครื่องบินขับไล่ครองอากาศ Air Superiority Fighter ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2,655 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ Mach ต่อไปคือซูคอยซู 35 Flanker เครื่องบินขับไล่พหุภารกิจ Multirole Fighter ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2,778 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมัค 2.6 ต่อไปคือมิโคยานหรือมิก 31 เครื่องบินขับไล่สกัดกั้น Interceptor Air Superiority and Multirole Fighter ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 3,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมัค 2.83 ต่อไปคือมิโคยานกูเรวิช หรือมิก 25 เครื่องบินลาดตระเวนสกัดกั้นความเร็วเหนือเสียง Interceptor and Reconnaissance Aircraft ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 3,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมัค 2.83 ต่อไปคือ North American Aviation X-70 Valkyrie เครื่องต้นแบบเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ความเร็วเหนือเสียง Strategic Bomber Supersonic Research Aircraft ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 3,309 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมัค 3.1 ต่อไปคือ Lockheed YF-12 เครื่องต้นแบบเครื่องบินขับไล่สกัดกั้น Interceptor ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงปี 1960 ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 3,331 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมัค 3.14 ต่อไปคือ Bell X-2 Starbuster เครื่องบินวิจัย X-Planes Research Aircraft สร้างขึ้นเพื่อศึกษาลักษณะการบินที่ความเร็วมัค 2-3 ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 3,370 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปคือ Lockheed SR-71 Blackbird เครื่องบินลาดตระเวนระยะไกลทางยุทธศาสตร์ Strategic Reconnaissance Aircraft ที่มีสมรรถนะสูงทั้งด้านเพดานบินและความเร็ว ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 3,540 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมัค 3.33 ต่อไปคือ North American X-15 เครื่องบินทดลองความเร็วสูงที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์จรวด มีวัตถุประสงค์เพื่อวิจัยและสาธิตเทคโนโลยี Experimental High-Speed Rocket Powered Research Aircraft ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 7,274 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมัค 6.7 Martin X-23A Precision Recovery Including Maneuvering Entry เป็นยานบินขนาดเล็กแบบยกตัว Small Lifting Body Re-entry Vehicle เพื่อทดสอบและสาธิตการนำยานกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลก โดยที่สามารถควบคุมการเคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำ ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 11,854 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมัค 9.6 Lockheed Martin SR-72 Dark Star เครื่องบินลาดตระเวนความเร็วเหนือเสียง Hypersonic Strategic Reconnaissance ที่กำลังพัฒนาโดยหน่วยงานลับด้านการบินของสหรัฐอเมริกา ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 12,338 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมัค 10.0 วันนี้เรามาทำความรู้จักกับสุดยอดหมวกนักบิน Striker 2 มันคือหมวกนักบิน Digital Helmet Mounted Display ที่จะมาปฏิวัติการรบทางอากาศยุคใหม่ ที่ใช้ในเครื่องบินรบสมัยใหม่เช่น F-35 Lightning II ช่วยให้นักบินแสดงผลข้อมูลการสู้รบ ข้อมูลเป้าหมาย และข้อมูลที่จำเป็นอื่นๆ ลงบนชิ้นส่วนของหมวก ทำให้นักบินไม่ต้องหันหัวเครื่อง เพื่อทำการล็อกเป้า ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น หลังจากนี้หมวกนักบินจะไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องป้องกันศีรษะอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นศูนย์บัญชาการดิจิทัลส่วนตัวของนักบินขับไล่ Pilot in Command หมวกนักบิน Striker 2 ใบนี้ ถูกพัฒนาโดยบริษัท BAE Systems สัญชาติอังกฤษที่ใหญ่ที่สุดในสหราชอาณาจักรและทวีปยุโรป ซึ่งบริษัท BAE Systems นี้ เป็นผู้ผลิตยุทโธปกรณ์ อากาศยาน และระบบเทคโนโลยีความมั่นคงทางข้อมูลชั้นนำของโลก ในสนามรบยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความต้องการข้อมูลสภาพแวดล้อมที่จำเป็นต่อการรบทางอากาศ ในยุคนี้สิ่งจำเป็นไม่ใช่แค่ความเร็วของเครื่องบินรบ แต่มันคือความเร็วของสมองนักบิน หมวกนักบิน Striker 2 เปรียบเสมือนทีวีจอแบนดิจิทัล สี ความละเอียดสูง นักบินสามารถเห็นภาพสีคมชัด ทั่วมุมมอง 40 องศา ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Night Vision ที่ช่วยการมองเห็นในเวลากลางคืนแบบดิจิทัล ที่ทำงานได้โดยไม่ต้องติดตั้งกล้องแยก และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญก็คือระบบเสียงแบบ 3 มิติ ที่ทำให้นักบินสามารถรับรู้เสียงของข้าศึกรอบทิศทางได้อย่างแม่นยำ ถึงแม้จะมองไม่เห็นเครื่องบินของศัตรูด้วยตาเปล่าก็ตาม ซึ่งมันไม่ใช่แค่การได้ยินเสียง แต่มันคือข้อมูลที่จำเป็นต่อการตัดสินใจในเสี้ยววินาที เพราะว่าทุกๆ ข้อมูลสภาพแวดล้อมที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นความเร็วของเป้าหมาย เส้นทางและคำสั่งจากฐาน ถูกแสดงบนกระบังหน้าแบบเรียลไทม์ จากความสามารถเหล่านี้ทำให้หมวกนักบิน Striker 2 กลายเป็นข้อมูลอ้างอิงการบินหลักเพียงหนึ่งเดียว ข้อมูลอื่นในห้องนักบินแทบจะไม่จำเป็นอีกต่อไป เรียกได้ว่าหลังจากนี้นักบินไม่ใช่แค่คนขับเครื่องบิน แต่คือผู้บัญชาการสมรภูมิที่มองเห็นทุกอย่างจากมุมมอง 360 องศา และเทคโนโลยีอาจจะมาช่วยปฏิวัติการยุทธทางอากาศ Aerial Warfare ของโลกด้วยแนวคิดที่ว่า ใครตัดสินใจก่อน คนนั้นชนะ เหล่านักบินเปิดเผยว่าพบเห็นอากาศยานลึกลับอยู่ทั่วโลก การพบเห็นที่อธิบายไม่ได้ของนักบินอวกาศนั้นเพิ่มขึ้นทุกปี ถ้านักบินเป็นพยานอย่างดีเยี่ยมในเรื่องที่เกี่ยวกับการพบเห็น UAP ซึ่งย่อมาจาก Unidentified Aerial Phenomena หรือปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถระบุได้ นักบินอวกาศยิ่งเป็นพยานชั้นยอดเลย หลักฐานใหม่ที่ไม่เคยเห็นทางโทรทัศน์มาก่อนทำให้นักวิจัย UAP เชื่อว่า องค์การนาซาอาจกำลังปกปิดความจริงอยู่ นี่บ่งบอกได้ชัดเจนเลยว่าเรากำลังเจอสิ่งที่มาจากดาวดวงอื่น เมื่อมนุษย์สามารถออกไปสำรวจนอกโลกได้ การค้นพบใหม่บนดาวอังคารทำให้เกิดคำถามใหม่ขึ้น ดาวอังคารมีคนอาศัยอยู่ และที่เราเห็นวันนี้เป็นเพียงเศษซากของอารยธรรมที่หลงเหลืออยู่เท่านั้น รัฐบาลสหรัฐบอกเรื่อง UAP ทุกเรื่องที่รู้แล้วอย่างนั้นหรือ โดยเหตุการณ์พบเห็น UAP เหล่านี้เป็นเรื่องความมั่นคงของชาติ ถ้ามนุษยชาติไม่สนใจ มันก็จะเป็นภัยกับเราเอง โดยเหตุการณ์ในเดือนเมษายนปี 2007 สหราชอาณาจักรภายใต้การดูแลของศูนย์ควบคุมการจราจรทางอากาศของทหาร ณ ฐานทัพอากาศอัลเคนฮีทมีการพบเจอวัตถุประหลาดในน่านฟ้าบริเวณใกล้ๆ พวกเขาขอให้นักบินสองคนที่กำลังบินลาดตระเวนอยู่แล้ว ให้ไปช่วยตรวจสอบทันที พวกเขาบินมาจากฐานที่เอลเคนฮีทซึ่งเป็นฐานทัพของอเมริกา ที่เป็นส่วนหนึ่งของการวางกำลังกองทัพสหรัฐในอังกฤษ นักบินอเมริกันกลุ่มนี้ถูกสั่งให้ไปสกัดวัตถุบินลึกลับหรือ UAP ที่ถูกตรวจพบและทำการเฝ้าติดตามโดยเรดาร์ทหาร ที่ข่าวนี้รั่วออกมาเพราะนักวิทยุสมัครเล่นคนหนึ่งบังเอิญไปได้ยินเข้า ซึ่งชายคนนี้ได้ยินเสียงสนทนาจริงๆ ระหว่างนักบินอเมริกัน ซึ่งบทสนทนานี้ไม่เคยเผยแพร่อย่างเป็นทางการมาก่อน โดยในบทสนทนานี้สามารถจับใจความสำคัญได้ว่า ไม่รู้ว่าเป็นอะไร พูดจริงหรอ ถ้าบินไปแล้วเห็นมันอยู่กลางเป้าที่ 0820 ในเรดาร์ก็เห็น แล้วมันก็เหวี่ยงไปน่าจะ 30 นอต ซึ่งเร็วเท่ากับ 55.56 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากคำบอกเล่าของนักบิน วัตถุบินลึกลับเคลื่อนที่จากความสูง 17,000 ฟุต ขึ้นไป 17,700 ฟุต หรือสูงจากพื้นประมาณ 5 กิโลเมตร
นักบินบินผ่านวัตถุบินลึกลับนี้หลายรอบ เพื่อพยายามดูว่ามันคืออะไร ที่ความสูง 17,000 ฟุต และมีอะไรบางอย่างอยู่บนท้องฟ้า ซึ่งไม่เหมือนอะไรที่พวกเขาเคยพบเจอมาก่อน และในที่สุด นักบินคนหนึ่งก็รายงานสถานการณ์ว่า ทราบแล้ว ผมเห็นมันแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร มันไม่เหมือนนก แต่ผมว่ามันเหมือนก้อนหิน ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ ทางกองทัพไม่สามารถอธิบายวัตถุบินลึกลับนี้ว่ามันคืออะไร รายงานจากเครื่อง F-15 ทั้งสองลำ ตรวจเจอมัน และศูนย์เรดาร์ภาคพื้นก็เจอมัน ต้องมีอะไรอย่างแน่นอน มันเป็นวัตถุที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วในน่านฟ้าที่ถูกควบคุมโดยทหาร ไม่มีอะไรจากกองทัพไหนที่เรารู้จักที่สามารถทำได้อย่างนี้ได้ ในตอนแรกเจ้าหน้าที่ปฏิเสธทุกอย่าง แต่พอนักวิทยุสมัครเล่นเอาบันทึกเสียงพูดคุยมาเผยแพร่ ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ เมื่อสาธารณชนได้ยินสิ่งที่นักบินพูด แต่ทางกองทัพกลับบอกว่า พวกเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร ซึ่งนี้เป็นเรื่องที่แปลกมากๆ การพบเห็นของเหล่านักบินนั้นสำคัญมากๆในเรื่องการประเมินการพบเห็น UAP หรือปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถระบุได้ นักบินเหล่านี้พวกเขาถูกฝึกมาให้มีทักษะการปฏิบัติงานที่สูงมาก ซึ่งนักบินหลายคนเคยขึ้นบินอยู่บนฟ้ามาแล้วเป็นร้อยเป็นพันชั่วโมง
พวกเขารู้ว่าท้องฟ้ามันเป็นยังไง เหตุการณ์ที่ฐานทัพอากาศเอเรนเลเคนฮีทน่าสนใจมาก เพราะมีนักบินบอกว่ามีก้อนหินลอย และก็เลี้ยวเปลี่ยนทิศทางได้อยู่บนฟ้า มันไม่มีปีก ไม่มีหาง ไม่มีอะไรที่เป็นแรงขับเคลื่อนได้ แต่ว่ามันลอยอยู่สูงมาก เลี้ยวไปมา เปลี่ยนระดับความสูง มันทำสิ่งที่ก้อนหินธรรมดาไม่สามารถทำได้ ดังนั้นสิ่งที่อยู่บนฟ้านี้คืออะไร ไม่มีใครรู้แน่ชัด การพบเห็นของเหล่านักบินนั้นสำคัญมากๆ ในเรื่องการประเมินการพบเห็น UAP นักบินชายและหญิงเหล่านี้ถูกฝึกมาอย่างดี ซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่น่าจะเป็นการเห็นเครื่องบินธรรมดาแล้วดูผิดได้ นักบินเหล่านี้หลายคนบินอยู่บนฟ้าเป็นร้อยเป็นพันชั่วโมง ดังนั้นเมื่อพวกเขาเห็นอะไรแปลกๆ แน่นอนต้องคิดว่านี่ไม่ใช่ของธรรมดาทั่วไปที่ควรจะเห็น คำให้การของนักบินเป็นสิ่งที่สำคัญสุดที่เกิดขึ้นในปรากฏการณ์พบเห็น UAP
นักดาราศาสตร์จีนตรวจพบร่องรอยดินถล่มซึ่งถือเป็นหลักฐานใหม่ว่าการเกิดดินถล่มบนดวงจันทร์นั้นอาจมีสาเหตุมาจาก moonquake หรือแผ่นดินไหวบนดวงจันทร์ซึ่งไม่ใช่ผลกระทบจากการเข้าชนของอุกกาบาตอย่างที่เข้าใจกันในอดีตที่ผ่านมาผลงานวิจัยชิ้นนี้มาจากการเปรียบเทียบภาพถ่ายดาวเทียมสำรวจดวงจันทร์ตั้งแต่ปี 2009 จนถึงปี 2024 โดยสำนักข่าวซินหัวของจีนได้รายงานว่าทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยซุนยัตเซน University มหาวิทยาลัยฝูโจว University รวมถึงมหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้ University ตรวจพบร่องรอยดินถล่มใหม่บนดวงจันทร์ถึง 41 จุด จากการเปรียบเทียบคู่ภาพถ่ายที่ได้มาจากดาวเทียมจำนวน 562 ชุดนับตั้งแต่ปี 2009 จนถึงปี 2024 บนพื้นที่ที่คาดว่าน่าจะมีความไม่เสถียรทางกายภาพทั้งหมดจำนวน 71 แห่งโดยดินถล่มส่วนใหญ่เกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ที่มีความลาดชันสูงตั้งแต่ 24 องศาถึง 42 องศา อย่างเช่นผนังปล่องภูเขาไฟ Crater Wall และรอยแตกขนาดใหญ่บนพื้นผิวดาว ถล่มเป็นแนวยาวไม่เกิน 1 กิโลเมตร กว้างไม่เกิน 100 เมตร และลึกประมาณ 1 เมตร คิดเป็นพื้นที่ประมาณ 100,000 ตารางเมตร จากการสำรวจพื้นที่ที่เกิดดินถล่มบนดวงจันทร์พบว่าพื้นที่กว่า 29%จากพื้นที่ดินถล่มทั้งหมด มีร่องรอยการเกิดใหม่ ซึ่งหมายความว่ามันเป็นร่องรอยที่ไม่ได้เกิดมาจากการเข้าปะทะกับอุกกาบาตแต่อย่างใด จึงทำให้ทีมนักวิจัยสรุปว่าร่องรอยที่เกิดขึ้นมาใหม่นั้น มันน่าที่จะมาจากลักษณะการเกิดแผ่นดินไหวภายใต้พื้นผิวดวงจันทร์ Endogenic Seismic Activity ซึ่งข้อมูลดังกล่าวสะท้อนถึงความแตกต่างในการกระจายตัวของพื้นที่แผ่นดินไหว Heterogeneous Distributions of Seismic Zone ภายในดวงจันทร์อันเนื่องมาจากการเกาะกลุ่มเชิงพื้นที่การเกิดแผ่นดินไหวทางตะวันออกของแอ่งตะกอน Imbrium Basin ซึ่งเป็นแอ่งตกกระทบที่ใหญ่ที่สุดบนด้านใกล้ของดวงจันทร์อีกด้วย
จากหลักฐานการเกิดดินถล่มบนดวงจันทร์เป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่าอาจเกิดมาจากแผ่นดินไหวบนดวงจันทร์ขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งเป็นปัจจัยใหม่ที่จำเป็นต้องศึกษาผลกระทบในระยะยาวสำหรับภารกิจส่งมนุษย์ไปสำรวจดวงจันทร์ และการสร้างฐานบนดวงจันทร์ เพราะถึงแม้ว่าแผ่นดินไหวบนดวงจันทร์จะมีขนาดความรุนแรงที่ต่ำเมื่อเทียบกับแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นบนโลกของเรา แต่บนดวงจันทร์มันไม่มีพื้นที่ดูดซับแรงกระแทกอย่างแหล่งน้ำจึงทำให้พลังงานถูกลดทอนได้ช้ากว่าบนโลกมาก และอาจเกิดการสั่นไหวเป็นระยะเวลายาวนาน ทั้งนี้องค์การบริหารอวกาศแห่งชาติจีน China National Space Administration จะทำการนำเอาเครื่องตรวจวัดแผ่นดินไหว ไซซิโมมิเตอร์ไปติดตั้งบริเวณพื้นที่ขั้วใต้บนดวงจันทร์ในภารกิจฉางเอ๋อ 8 เพื่อตรวจจับการสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นบนดวงจันทร์ในช่วงปี 2029 ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสร้างสถานีสำรวจขั้วใต้ภายในปี 2035 จากการค้นพบในครั้งนี้ถือเป็นการเปลี่ยนชุดความรู้เดิมเกี่ยวกับธรณีวิทยาของดวงจันทร์พอสมควร ที่จากเดิมพวกเรามักจะเข้าใจว่า ดวงจันทร์นั้นเงียบสงบ และการเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่มาจากแรงกระทำภายนอก อย่างเช่นพวกอุกกาบาตและเทหวัตถุต่างๆ แต่การค้นพบในครั้งนี้ได้ชี้ให้เห็นว่า ดวงจันทร์มันยังคงมีความเคลื่อนไหวอยู่จากภายใน ซึ่งนัยยะสำคัญของการค้นพบในครั้งนี้อย่างแรกเลยก็คือ ความปลอดภัยของภารกิจสำรวจในอนาคต อย่างเช่นการสร้างฐานทัพหรือจุดลงจอดบนดวงจันทร์ เช่นโครงการอาร์ทิมิสขององค์การนาซาหรือการสร้างสถานีวิจัยขององค์การบริหารอวกาศแห่งชาติจีน ซึ่งต้องระมัดระวังพื้นที่ลาดชันและผนังปล่องภูเขาไฟให้มากขึ้นจากเดิม เพราะอาจเกิดดินถล่มได้โดยไม่ต้องอาศัยอุกกาบาตพุ่งชน และอย่างที่สองคือ ลักษณะทางธรณีวิทยาบนดวงจันทร์ชัดเจนว่า ภายในดวงจันทร์ยังมีแรงตึงเครียดภายใต้เปลือกดาว
องค์การด้านอวกาศยุโรป ตรวจพบหลุมดำมวลยิ่งยวด Supermassive Black Hole ที่ขยายขนาดเติบโตเร็วที่สุดในเอกภพยุคเริ่มแรก โดยนักดาราศาสตร์จากองค์การด้านอวกาศของยุโรป European Space Agency ตรวจพบหลุมดำมวลยิ่งยวด ซ่อนตัวอยู่ภายในกาแล็กซีขนาดเล็ก ที่มีชื่อว่า Canis LRD Z8.6 นักดาราศาสตร์จัดให้มันเป็นหนึ่งใน Little Red Dots หรือจุดสีแดงเล็กๆ บนท้องฟ้า โดยเจ้าหลุมดำยิ่งยวดแห่งนี้ มันได้ปรากฏตัวขึ้นในช่วงเวลา 570 ล้านปี หลังจากเกิดเหตุการณ์บิ๊กแบง ซึ่งณช่วงเวลานั้นยังถือว่ามันยังเป็นช่วงรุ่งอรุณของเอกภพ Cosmic Dawn ทำให้การปรากฏตัวของหลุมดำยิ่งยวดแห่งนี้ ถือเป็นการก่อตัวที่เร็วมากๆในทางดาราศาสตร์ ความน่าตกใจในการค้นพบนี้ไม่ได้อยู่ที่ขนาดของมันเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความไม่สมส่วน ซึ่งโดยปกติแล้ว หลุมดำส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ณใจกลางกาแล็กซีในแต่ละแห่งนั้น จะมีมวลเพียง 0.1% ของมวลดาวฤกษ์ทั้งหมดที่มีอยู่ภายในกาแล็กซีแห่งนั้น แต่หลุมดำมวลยิ่งยวด Supermassive Black Hole ที่อยู่ภายในกาแล็กซี Canis LRD Z8.6 มันกลับมีขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารจนเกือบจะเท่ากับมวลดาวฤกษ์ทั้งหมดที่มีอยู่ภายในกาแล็กซีของมันเอง ซึ่งการที่หลุมดำมวลยิ่งยวด มันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ได้ ในเวลาเพียง 570 ล้านปีเท่านั้น แสดงว่าหลุมดำมวลยิ่งยวดแห่งนี้ มันต้องมีอัตรา accretion หรืออัตราการพอกพูนมวลที่รวดเร็วเป็นอย่างมาก กลืนกินดวงดาวสสารต่างๆ ในปริมาณมหาศาล หรือมันอาจเกิดมาจากเมล็ดพันธุ์หลุมดำขนาดใหญ่ Heavy Seeds ตั้งแต่ที่มันเริ่มก่อตัวก็เป็นได้ ซึ่งขัดแย้งกับทฤษฎีการกำเนิดของหลุมดำแบบเดิมๆ ที่การเชื่อว่ามันจะต้องใช้ระยะเวลายาวนานมากๆ กว่าที่มันจะสามารถขยายขนาดใหญ่โตได้แบบนี้
โดยการค้นพบในครั้งนี้ นักดาราศาสตร์ได้ใช้อุปกรณ์ Near Infrared Spectrograph และอุปกรณ์ NIRCam ที่อยู่บนกล้องโทรทรรศน์อวกาศ James Webb Space Telescope ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างองค์การ NASA องค์การอวกาศยุโรปหรือ ESA และองค์การอวกาศแคนาดา Canadian Space Agency หรือ CSA โดยข้อมูลสเปกตรัมที่ได้ ช่วยยืนยันการมีอยู่ของผู้กลุ่มฝุ่นก๊าซที่หมุนวนไปรอบๆ จานรวมมวล Accretion Disk รอบหลุมดำด้วยความเร็วสูง ซึ่งการค้นพบในครั้งนี้กำลังเขย่าวงการฟิสิกส์ดาราศาสตร์ เพราะหลักฐานสำคัญนั้น มันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ว่าหลุมดำมวลยิ่งยวดในยุคเริ่มแรกนั้น สามารถก่อตัวแบบ fast growing black holes เติบโต และขยายขนาดได้เร็วกว่าที่นักทฤษฎีได้เคยคาดการณ์ไว้มาก ซึ่งตามทฤษฎีปกติแล้ว กาแล็กซีขนาดเล็กในยุคเริ่มแรก ไม่ควรมีหลุมดำมวลยิ่งยวด Supermassive Black Hole ที่ใหญ่ขนาดนี้ การค้นพบในครั้งนี้ท้าทายความเข้าใจเดิมที่ว่ากาแล็กซีและหลุมดำพวกมันจะค่อยๆเติบโตไปพร้อมๆกัน Co-evolution แต่ในกรณีนี้ดูเหมือนจะไม่เป็นแบบนั้น เจ้าหลุมดำมวลยิ่งยวดดูเหมือนจะว่ามันจะเติบโตขยายขนาดเร็วกว่ากาแล็กซีเจ้าบ้านที่มันอาศัยอยู่เป็นอย่างมาก ซึ่งอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่นักดาราศาสตร์นำมาใช้ไขปริศนาวิวัฒนาการของจักรวาลก็เป็นได้ โดยหลุมดำมวลยิ่งยวดที่มันซ่อนตัวอยู่ภายในกาแล็กซีขนาดเล็กที่มีชื่อว่า Canusk LRD Z8.6 แห่งนี้ มันเป็นพวกกาแล็กซีที่ยังมีทัดดักเมทัลส์ต่ำมากๆ ซึ่งเป็นลักษณะของกาแล็กซีที่ยังเยาว์วัยอยู่มาก มีขนาดเล็กกระทัดรัด และอยู่ไกลมาก Distant Galaxy โดยมันมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเพียงไม่กี่ร้อยปีแสง เมื่อเทียบกับกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราที่กว้างใหญ่เป็นแสนปีแสง ที่ถูกเพิ่งค้นพบโดยกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บสเปซเทเลสโคป ซึ่งชื่อของกาแล็กซี Canusk LRD Z8.6 แห่งนี้มาจากโครงการสำรวจ Canadian NIRS Unbiased Cluster Survey หรือ CANUCS และ LRD ย่อมาจาก Little Red Dot หรือจุดแดงเล็กๆ ซึ่งเป็นประเภทของวัตถุปริศนาที่กล้องเจมส์เว็บมักจะตรวจเจอในภาพถ่ายของเอกภพยุคแรกๆ ส่วน Z8.6 หมายถึงค่า Redshift อยู่ที่ประมาณ 8.6 และค่า Z คืออัตราส่วนการเปลี่ยนแปลงความยาวคลื่นของแสงที่สังเกตได้ ต่อความยาวคลื่นเดิมที่ปล่อยออกมา ซึ่งสรุปโดยรวมได้ว่า Z8.6 หมายถึง เรากำลังมองเห็นแสงแสกกาแล็กซีแห่งนี้ ที่อนุภาคฟูตอน มันได้ออกเดินทางมาหาเราตั้งแต่ช่วงเวลา 570 ล้านปี หลังจากเกิดเหตุการณ์บิ๊กแบง ซึ่งในปัจจุบันนี้ เอกภพที่เราอาศัยอยู่ก็มีอายุประมาณ 13,800 ล้านปีเข้าไปแล้ว